สวัสดีครับ ผมภูมิสารภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้ามาสู่รายการของผม อิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้ง รายการที่ทุกท่านมีอิสรภาพทางการเงินด้วยการลงทุนหุ้นเด้งนะครับ เพราะว่าการลงทุนหุ้นเด้งนะ ไม่ได้ลงทุนเพื่อการเก็งกำไร แต่เป็นการลงทุนเพื่อชีวิตนะครับ ตอนนี้นะครับเข้ามาสู่ อี พี ที่ สิบสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ใน อี พี นี้ครับผมให้ชื่อตอนว่าต้อนรับสมาชิกใหม่ในพอร์ตอิสรภาพนี่แหละ แล้วก็พร้อมลุยต่อในเดือนที่สี่นะครับสำหรับหลายท่านที่ยังไม่ทราบนะครับว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ ขออนุญาตทวนนิดหนึ่งนะครับ คือในรายการนี้นะครับ นอกจากจะมีการอธิบายเรื่องการสร้างพอร์ตอิสรภาพแล้วนะครับ ยังมีการเขาเรียกว่าทดลอง ไม่ได้ทดลองหรอก คือใช้เงินผมจริงๆนี่แหละในการลงทุนหุ้นเลย โดยผมจะลงทุนหุ้นนะครับ เดือนละ สองหมื่น บาทนะครับ โดยเลือกหุ้นที่มีโอกาสเป็นหุ้นเด้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะลงทุนแบบโฟกัสก็คือ สามถึงห้า ตัวเท่านั้น ลงทุนระยะยาว ภายในกำหนด ห้าถึงเจ็ด ปี ไม่มีขายนะครับ ซื้ออย่างเดียวนะครับ จะขายก็ต่อเมื่อหุ้นนั้นได้กำไรเป็นเด้งๆเท่านั้นนะครับ จะใช้เทคนิคหุ้นเด้งไร้ต้นทุน ซึ่งเดี๋ยวเทคนิคเนี้ยผมจะมาอธิบายเพื่อนได้ฟังว่าตอนพอมันเด้งแล้วนะ ผมจะใช้วิธีเนี้ยสร้างพอร์ตให้มันโตเป็นก้าวกระโดดได้อย่างไรนะครับ โดยเป้าหมายในพอร์ตนะครับ จะมี passive income เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เพราะผมเชื่อว่านะเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้อย่างประหยัด หรืออยู่คนเดียวเนี่ยก็สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้เลยแหละ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินที่มันมากกว่านี้นะ ก็สามารถลงทุนน่ะต่อเนื่องจากพอร์ตผมไปได้เลย ผมเชื่อนะครับว่าจะสามารถทำให้ท่านเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่ามีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตมากขึ้นด้วยการลงทุนหุ้นแบบเป็นการลงทุนจริงๆนั่นแหละ โดยนะครับเป้าหมาย สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะต้องมาจากเงินปันผล เออ เพราะเราอยากได้เป็น passive income ใช่ไหมครับ คือมันต้องมาจากเงินปันผลอยู่แล้ว โดยผมลองคิดดูนะว่าถ้าเกิด สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย ต่อปีเนี่ยเราจะได้เงินปันผลเท่าไหร่ถึงจะพอ ผมคำนวณมาให้แล้วก็คือคูณด้วย สิบสอง ก็คือเท่ากับ สามแสน บาทต่อปี โห ฟังตัวเลขก็เหมือนเยอะนะ โดยถ้าเกิดว่าเราลงทุนหุ้นนะครับ ที่มันปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องมีเงินต้นถึง หก ล้านบาท โอ้โห หกล้านบาทนี่คือไม่ได้เรื่องธรรมดาเลยนะ ที่จะสามารถสร้างขึ้นมาได้ แต่ผมคิดว่านะ ในการลงทุนหุ้นเด้งอ่ะ ในระยะยาวผมว่าทำได้แน่นอนนะครับ โดยถ้าเกิดผมคิดกลับนะ มีเงินต้น หก ล้านบาทเนี่ย ผมอะลงทุนเดือนละ สองหมื่น บาทใช่ไหมครับผม ผมตั้งใจจะลงทุนเนี่ย ห้าถึงเจ็ด ปี โดย หนึ่ง ปีเนี่ย คิดเป็นเงินลงทุนก็คือ สองหมื่น คูณด้วย สิบสอง ก็คือ ปีหนึ่งเนี่ยต้องใช้เงิน สองแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งเป็นเงินของผมนะ ที่ทยอยลงทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้า ห้า ปีผมก็ลองคูณด้วย ห้า ก็คือ หนึ่งล้านสองแสน บาท ส่วนถ้าเกิดว่าพอร์ตมันขึ้นไปถึงเจ็ดปีนะครับก็ต้องใช้เงินลงทุนหนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นบาทถามว่าเงินจำนวนนี้เยอะไหมก็ต้องตอบว่าเยอะนะแต่ถ้าเกิดว่าเราลองมองเป็นเดือนเราทยอยเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมคิดว่าเฮ้ยมันทำได้สามารถทำได้ส่วนเพื่อนๆที่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมีปัญหาด้านการเงินหรือว่าเฮ้ย สองหมื่น บาทมันเยอะไปไม่เป็นไรนะครับค่อยๆออมก็ได้ หนึ่งหมื่น ก็ได้ ห้าพัน ก็ได้แต่ที่สำคัญคือต้องออมอย่างสม่ำเสมอ โดยถ้าเกิดว่าผมอยากมีอิสรภาพทางการเงินก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะ เงินต้นผมอ่ะแค่หนึ่งล้านสองแสนถึงหนึ่งล้านหกแสนเท่านั้นเองผมต้องทำให้มันเป็นหกล้านให้ได้เลยนะโห เป็นงานที่ท้าทายผมมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าเงินหนึ่งล้านสองแสนมาให้ผมตอนนี้เลยนะผมสามารถทำให้มันเป็นหกล้านได้แน่นอนอันนี้ผมมั่นใจแต่ตอนนี้คือเราทยอย ดี ซี เอ ทีละเดือนเดือนเดือนเนี่ยความยากมันจะมากขึ้นอีกผมจะต้องทำให้มันมากขึ้นกว่าที่เราเห็นนะคือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะผมต้องทำให้มันมากกว่านี้อีกนะเพราะเราได้เงินทุกเดือนนะครับทีละนิดนึงแล้วก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ในการเติบโตของพอร์ตอ่ะมันต้องมากกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นงานที่ท้าทายมากๆเลยนะสำหรับผมแต่ผมก็เชื่อนะว่าสามารถทำได้ โดยนะครับข้อสรุปที่ผมได้มาเมื่อกี้นะครับผมมาสรุปได้เป็นสี่ข้อนะอันดับแรกเลยคือถ้าจะทำได้นะครับผมจะต้องเจอหุ้น ห้าถึงสิบ เด้งให้ได้ในพอร์ตเออนี่คือสิ่งที่ท้าทายมากเลยนะว่าหุ้นที่ผมเลือกมาเนี่ยสามารถโตเป็น ห้าถึงสิบ เด้งได้ไหมถ้าผมเจอลักษณะนี้นะมีโอกาสทำได้แต่ถ้าผมเจอหุ้นหนึ่งหรือสองเด้งเท่านั้นน่ะโอกาสที่ทำได้จะลิบหลี่มากดังนั้นข้อแรกเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับและข้อที่สองอ่ะผมจะต้องซื้อหุ้นในตอนที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยเออคือหุ้นตัวนั้นอ่ะคนส่วนใหญ่ตอนที่เราจะซื้อเราจะต้องเขาเรียกว่าไงคนส่วนใหญ่จะไม่ไม่มองมันเลยไม่สนใจมันเลย และนำไปขายนะครับตอนที่คนส่วนใหญ่อ่ะเห็นด้วยเพราะตอนนั้นมันจะเป็นเด้งๆแล้วเออนี่คือข้อที่สองเลยนะที่ผมสรุปได้ดังนั้นน่ะเวลาดูพอร์ตอ่ะหรือในการเลือกหุ้นเข้าพอร์ตผมจะให้ความสำคัญค่อนข้างมากเลยนะว่าหุ้นที่เราเลือกอ่ะเรามองอนาคตให้เราเขาเรียกว่าไงอ่ะมากกว่าคนอื่นแล้วก็มองให้มันไกลกว่าคนอื่นเพราะเราจะลงทุนในระยะยาวและข้อที่สามนะครับถ้าอยากได้เงินปันผลมากนะเพราะว่าเราจะต้องมี passive income จากเงินปันผลใช่ไหมครับเราจะต้องไม่หาหุ้นที่มันปันผลมากในตอนแรกๆเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจนะครับไปดู อี พี ที่สองเลยนะพิสูจน์แล้วว่าหนึ่งปีในการลงทุนระยะยาวนะครับแค่เงินปันผลก็เท่ากับครึ่งหนึ่งละปันผลเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดังนั้นน่ะผมจะต้องเลือกหุ้นที่มันโตขึ้นวันนี้อาจจะปันผลน้อยไม่เป็นไรแต่ระยะยาวมันจะโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนเงินปันผลน่ะมันมากดังนั้นข้อสามเนี่ยเป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเลยและข้อสี่นะครับถ้าเราไม่ได้หาหุ้นปันผลมากนะ แต่เราอยากได้ปันผลมากเราจะต้องไปเน้นกิจการที่มันเติบโต และปันผลมันจะมากขึ้นเองในอนาคต ความหมายของมันคือถ้าเกิดเราสมมุติเรามีเงินต้นที่ผมคำนวณตอนจบโครงการก็ประมาณหนึ่งล้านสองแสนอะถ้าเราเลือกหุ้นปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ เอาให้อย่างมากเลย สิบเปอร์เซ็นต์ อะก็ปีหนึ่งตก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เดือนหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่สามารถทำให้มันสำเร็จโครงการได้ ดังนั้นอ่ะสี่ข้อเนี่ยเป็นสี่ข้อที่ผมสรุปมาเลยนะว่าจะต้องทำให้ได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าไอ้ที่ผมทำเนี่ยมันเป็นรายการเกมโชว์เกมหนึ่งก็แล้วกัน เราจะไม่ต้องซีเรียสกับมัน ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่เป็นความท้าทายของผมที่จะต้องทำให้มันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะจะไปถึงเป้าหมายไหม อันนี้ไม่รับประกัน แต่ผมคิดนะว่ามีโอกาสเลย ถ้าได้เลือกหุ้นลักษณะนี้แล้วตลาดอย่าเพิ่งขึ้นเยอะ เออ ผมนี่ ซื้อหุ้นทีไรนะ หุ้นมันจะขึ้นทุกทีเลย ลำบากผมมากๆเลย เหมือนหุ้นที่ผมเลือกในอ่าตัวที่สองนี่แหละ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันขึ้นไปอีกแล้วนี่ผมนี่เครียดเลยนะ เออ คนเราก็แปลกเนาะ ส่วนใหญ่อะผมเลือกหุ้นตัวที่สองที่จะซื้อเพราะเห็นว่าตลาดมันลงนะ แต่อยู่ดีๆ มันก็กลับขึ้นไปอีก ผมรู้สึกตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่เลย คือรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยดีอะ เออ เสียใจอยากจะเก็บหุ้นให้มันได้เยอะๆนะครับ โดยนะครับ เรามาอัปเดตพอร์ตเดือนที่สี่กันนะ ในเดือนที่สี่ผมได้แบ่งเงิน สองหมื่น บาทเป็นสอง สองก้อน อ่า ก้อนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทอะ เออ คือพยายามไม่ได้ stick กับตัวเองว่าต้องหมื่นเป๊ะๆทีละสองอันนะคืออันไหนหยวนกันได้ก็หยวนแต่ให้มันครบ สองหมื่น บาทนะครับ โดยไปซื้อหุ้นตัวเดิม ตอนนี้ราคา สิบแปดบาทสามสิบ สตางค์นะครับ ซื้อไป หกร้อย หุ้น เป็นเงิน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็แบ่งเงินอีกก้อนนะครับ ไปซื้อหุ้นตัวใหม่วันที่หนึ่งอ่าผมซื้อแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ซื้อไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย หุ้นนะครับ รวมเป็นเงิน เก้าพันเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดในออเดอร์นะครับ เป็น สองหมื่นหกสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลงทุนเกินนะ หกสิบเก้า บาทเนี่ยเป็นเงินที่เหลือมาจากเดือนก่อนๆ ผมไม่ได้ลงทุนเป็นเศษหุ้น เพราะผมรู้สึกว่าเออไม่เป็นไร เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็สามารถซื้อได้ อยากให้แบบว่าวุ่นวาย เออ คือเราพยายามทำอะไรให้มันง่ายที่สุด เท่าที่ทำได้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆอ่ะ สามารถมีพอร์ตอิสรภาพทางการเงิน แล้วก็ลงทุนให้มันง่ายๆเข้าไว้นะครับ โดยสังเกตดูนะ ผมจะไม่แบบซื้อๆขายๆให้มันดูยุ่งยากนะ คือซื้ออย่างเดียวเก็บเก็บตัวที่มันดีไว้แล้วรอมันโตไปเรื่อยๆนะครับ โดยพอร์ตตอนนี้นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้ก็คือต้นทุนของผมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย กว่าบาท ก็คือตอนนี้คือเราลงทุนมาสี่เดือนใช่ไหมครับ ก็คูณด้วย สองหมื่น บาท เออ คือต้นทุนจริงๆผมอ่ะ ตอนนี้มีเงินอยู่ในพอร์ตคือ แปดหมื่น บาท แต่ก็มีเศษเหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าบาทก็ไม่เป็นไรนะครับ เงินในพอร์ตที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะผมอัดคลิปวันพุธตอนค่ำๆเลยตอนตลาดปิด มีเงินทั้งหมด เก้าห หมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท โตขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบวก หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาท สังเกตดูนะครับว่าผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องการบวกของพอร์ตนะ ตอนแรกพอร์ตผมบวกเกือบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ แต่ผมก็พูดง่ายว่าเราซื้อ อ่า ดี ซี เอ เฉลี่ยลงไปลงไปเรื่อยๆ ต้นทุนอาจจะเพิ่มขึ้นบ้างในระยะสั้นนะครับ แต่ระยะยาวอ่ะ ผมเชื่อว่าไอ้ต้นทุนเนี้ยมันจะหายไป หน้าที่เราคือเก็บให้มันเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ก่อนที่มันจะเด้ง เออ นี่คือปัจจัยของผมเลยนะ โดยผมมีหุ้นในพอร์ตตอนนี้สองตัว มีตัวที่ซื้อมาล่าสุดนะครับ อย่างที่เห็นในสไลด์ที่ผ่านมามี หนึ่งพันหนึ่งร้อย หุ้น ก็มีเงินอยู่ทั้งหมด เก้าพัน กว่าบาทนะครับ วันนี้ขึ้นอีก เอ้า ไม่ได้ทำอะไรเลย บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วผมนี่เครียดเลยเนี่ย ใจเย็นๆลูก อย่าเพิ่งขึ้นนะ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่ผมสะสมมาตั้งนานแล้ว ทุนตอนแรกผม สิบเอ็ด บาทเลยนะ สิบ สิบเอ็ด บาทเลย ปัจจุบันราคา สิบแปด บาท สิบ สตางค์ แต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างที่บอกอะเราก็ซื้อเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุนตอนนี้ก็คือ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสิบ บาทนะครับ มูลค่าในพอร์ตตอนนี้ก็คือ แปดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ บาท บวกไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เหมือนเดิม เดือนต่อมาแล้วก็จะเก็บหุ้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เดือนหน้าผมก็ตั้งใจนะครับ ว่าจะแบ่งครึ่งเหมือนเดิม แล้วก็ทบเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเดือนที่ห้า เออ เราก็วางแผนกันระยะยาว อย่างที่บอกอ่ะ พอร์ตเนี้ยต้องทำให้ได้นะครับ หกล้านบาท โห ท้าทายผมมาก ผมไม่สู้เลยนะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองสู้เหมือนกันนะ ลองทำเหมือนกันดูว่ามันจะถึงเป้าหมายไหม แต่ก่อนที่จะจบนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ถามกันมาเยอะมากเลยนะครับ จนแอดมินต้องเปิดแล้วนะครับ คอร์สนะครับ หุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตรุ่นสี่นะ คอร์สนี้เราไม่ได้พูดอะไรกันเยอะอยู่แล้ว เพื่อนๆน่าจะรู้สรรพคุณของคอร์สดีว่าเราจะหาหุ้นที่มันทำกำไรเป็นเด้งๆอย่างไร โดยวิธีในการหาของผมเองเลยนะครับ สนใจนะครับ ไลน์ ไอ ดี at money hero ตัวติดกันนะครับ แล้วก็บอกแอดมินในเพจได้เลยนะครับ ว่าสนใจคอร์สหุ้นเด้งนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สนะครับ แต่อยากบอกว่าแอดมินโหดมากเลยนะครับ อาจารย์พืชนี่แหละ หมดเขตรับสมัครปิดทันทีเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือตอนนี้แหละ แล้วก็เริ่มเรียนเดือนมีนานะครับ เสาร์อาทิตย์สามารถดูย้อนหลังได้ ยังไงถ้าเกิดสนใจรายละเอียดนะครับ แนะนำว่าแอดไลน์แล้วก็ไปถามแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็มีพิเศษนะครับ มีไลฟ์สดนะครับ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ปี หกห้า นะ เพราะผมเห็นว่าถ้าเราไปรอตอนที่คอร์สเรียนแล้วอ่ะ บางตัวนะครับ งบการเงินเนี่ย มันจะเริ่มออกมาแล้ว ผมก็เลยอยากจะดักหุ้นบางตัวไว้ก่อน แล้วก็แสดงกรณีศึกษาหุ้นเด้งที่น่าสนใจในการลงทุนนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองเข้ามาชมกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสมัครก่อนก็สามารถชมคลิปนี้ได้ก่อนได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมภูมิสภาพนะครับ ต้องขอตัวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการอิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้งนะครับ ทุกวันพฤหัสนะครับ หกโมงเย็นนะครับ ยังไงเรามาพบกัน ฟังรายการสนุกๆ แล้วก็มีสาระด้วยนะ แล้วก็เหมือนติดตามเกมโชว์เรียลิตี้อ่ะ เออ เห็นการพัฒนาของพอร์ต แล้วมาดูกันว่าจบโครงการมันจะเป็นยังไง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม